Love, lust, faith, dreams.
9 นิ้ว 9 นิ้ว
9 นิ้ว
หน้าจอเอาไทย
เพื่อลดเอาขาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ 9 นิ้ว
Why does it feel so good?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Xsursound วันนี้เราอยู่กันที่งาน Big Murder Sale
ใช่ ที่ไบ
ขอ
2016
เทคบางนา
ดม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่อย่าคิดว่าจะได้เจอเขาบอกว่างานในวันนี้เขามีรถกว่า 10 รุ่นใหม่ๆ มาเปิดตัวที่นี่
ถูก
โอ้
เหมือน grand open เองแยะ
Yes แต่ว่าอย่าคิดว่าจะได้ดูไม่ใช่
แต่เราเป็นรายการเครื่องเสียง
ใช่
เพราะว่าเราจะมา
เพราะฉะนั้นเราก็มาถ่ายเครื่องเสียง
ไม่เกี่ยว
เราไม่เข้าไปในฮอลเลย
ไม่เกี่ยวกับอีสิบนั้นไม่
ไม่ให้ดูด้วยอยากรู้ไปดูเอง
เอา ไปหาเอา
เราพูดเฉยๆใช่
ใช่ เราให้รู้เฉยๆให้คุณผู้ชมเกิดไฟแบบอุ๊ยอยากดูจังแบบสั่นสั่นสั่นอย่างงี้ไง
แล้วก็มา อย่างงี้ แต่ก็ให้มาแวะบูธเครื่องเสียงก่อน
แต่
ใช่
ว่าต้องมีบูธเครื่องเสียงเราก็ไม่น้อยหน้า มีการจัดโปรโมชั่นอะไรแหลก
เด็ดๆ
มันเป็น
แหลกเรียกว่าลดแหลก
มหกรรมแห่งการขาย
ใช่
มันเป็นงานที่จัดมาเพื่อขายมันเป็นศิลปะมกรรมแห่งการขาย
พี่แบง
มันเป็นงานที่ทุกคนต้องมา มันเป็นสุดยอดนวัตกรรมพิเศษเพื่อจะเกิดมาเพื่อขายเท่านั้นน่ะ
นี่เราก็จะขายปกสวยๆจากนิตยสารแซลโมบิล
ซาโมบิลไปดูค่ะ
เราขายไปซื้อนะเราก็ขาย
แผงหนังสือทั่วประเทศนะ ไปดูนะ
You someone that loves you.
Whoever said it was easy must have had it pretty good. Must have had it pretty good. I want you, boy, just to please me. Don't tell me that you could. Don't tell me that you could. It's beautiful the way we move, but what's a girl to do when you can't seem to choose? You're beautiful, but we must restrain. When your mind is split two ways, that's when the come down plays.
Don't touch me, boy, I want you. Not allowed to. You someone that loves you. I'm waiting and I'm patient. I'm deluded. You someone that loves you.
You someone that loves you, yeah. You want me close so I hear you. I thought I made it clear. Don't whisper in my ear. My heart, it keeps getting weak.
มันสุดยอดนวัตกรรม
พอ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 
เอาแบบขายไปแล้วเมื่อกี้ขายหนังสือไปแล้ว
ยืน พอเหรอ
เออ อันนี้
วันนี้เรามาจับปิกาจูกันใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าก่อนที่จะไปจับปิกาจูอ่ะ
ขายคุณป๊อป
เรา
แล้วขายคุณป๊อปก่อน
ขาดช่วงนี้ไม่ได้ขาดช่วงนี้ไม่ได้จริงๆ
ใช่ใช่
กับช่วง Sound Society by Alpine
Sound Society by Alpine
ไหนปิกาจูขยับดิปิกาจูปิกาจู
คนดูเต็มเลย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sound Society by Alpine นะครับผมปัจจุบันนะครับเทรนด์การใช้รถส่วนใหญ่ก็เป็นรถของครอบครัวกันมากยิ่งขึ้นนะครับรถสไตล์แบบ SUV หรือ PPV นะครับผมสิ่งแรกนะครับที่หลายคนต้องการสำหรับติดตั้งเครื่องเสียงนอกจากเรื่องของพวก TV ดิจิตอลแล้วนะครับหรือกล้องเนี่ยนั่นคือเรื่องของ TV เพดานครับผมเพราะว่าอยากให้คนด้านหลังนะครับได้ดูความบันเทิงร่วมกับเราไปนะครับผมวันนี้ Alpine นะครับเรามี TV เพดานครับให้ดูถึง 4 รุ่นครับมีความสามารถอย่างไรไปชมกันเลยครับ จอภาพของ Alpine นะครับผมถูกออกแบบมาให้มีความลงตัวกับรถนะครับเน้นเรื่องความสวยงาม จอภาพที่มีสีสันที่สดใสนะครับผมขนาดก็เช่นกันนะครับถูกออกแบบมาให้มีความพอดีกับในรถนะครับที่ผู้ขับนะครับสามารถมองเห็นด้านหลังได้อย่างชัดเจน เพราะถ้าเกิดใหญ่จนเกินไปนั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถมองข้างหลังได้เลย นั่นคือความเสี่ยงของการขับขี่นะครับผมรุ่นแรกครับ PCX R3005 DSE นะครับผม เป็นจอภาพขนาด 10.2 นิ้วนะครับ เป็นรุ่นท็อปของเราครับ รุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษก็คือมีระบบ Plasma Cluster อยู่ภายในนะครับ ที่ทำให้เราสามารถได้สุขภาพของภายในรถยนต์ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีชุด kit พิเศษด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของรถ Toyota Alphard และ Vellfire นะครับผม ดูไซส์กันบ้างนะครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม ตัวนี้ครับความแข็งแรงสูงมากครับ เปิดสามารถได้ถึง 180 องศาครับเพราะว่าในรถเนี่ยเวลาเราขับนะครับบางทีเด็กอาจจะลุกขึ้นลุกลงนะครับ หัวกระแทกได้นะครับ จอภาพถ้าเกิดไม่สามารถ ง้างจนสุดเนี่ยบางทีก็ทำให้ศีรษะของเด็กเนี่ยบาดเจ็บได้ แต่ตัวนี้ครับออกแบบเรื่องความ safety ครับก็สามารถที่จะพักได้จนถึงสุดเลยครับผม ครับสังเกตดูว่าขนาดจะไม่หนานะครับ บางมากๆนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้มี plasma cluster ครับถ้ามองทางด้านนี้นะครับนี่ plasma cluster นะครับเขาจะดูดลมเข้าทางด้านข้าง นี่ครับด้านข้าง แล้วก็ออกทางด้านหน้านะครับเรียกว่าให้สุขภาพดีภายในรถของเราเลยนะครับผมนี่คือตัว ท็อปของเรานะครับผม มาดูตัวต่อไปครับผม PKG 2100 นะครับ PB นะครับผม รุ่นนี้นะครับมีความพิเศษครับ เพราะจะมีตัวเครื่องเล่น DVD อยู่ภายในทางด้านนี้ครับ สามารถใส่แผ่นได้เลยนะครับ เน้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมจากด้านหลังให้เด็กด้านหลังใส่เป็นหลัก เพราะเราจะมีตัวรีโมทให้ด้วยนะครับ ผมรวมไปถึงชุดหูฟังไร้สายอยู่ในแพ็กเกจด้วยครับ สามารถแยกฟังอิสระภายในรถยนต์ได้นะครับ ก็ปึ๊บเปิดออกมาครับ สังเกตครับไม่หนามากนักนะครับ แล้วก็ออกแบบมาได้อย่างแข็งแรงเช่นกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ สวยงามมากๆครับ ตัวไฟ dome light ยังคงมีอยู่ปกตินะครับ นี่คือตัวรุ่น 2100PB นะครับ ข้อพิเศษครับ เรายังสามารถทำการ control ต่างๆ ได้นี่ครับตอนนี้ control ต่างๆ ได้ครับ ถ้าเกิดไม่อยากหยิบรีโมทขึ้นมาก็สามารถกด play กดเมนูต่างๆ ได้ทางด้านนี้นะครับผมนี่เรียกว่าความสะดวกสบายมากๆครับ รุ่นต่อไปครับ TMX R2150E รุ่นนี้นะครับจะเน้นความบางนะครับ เนื่องจากตัวมันจะมีความบางมากๆนะครับ สังเกตดูบางเฉียบเลยนะครับผมเป็นจอภาพขนาด 10.1 นิ้วนะครับผมก็กดปุ๊บออกมาครับ สังเกตดู นะครับ ขนาดบางมากนะครับ สวยงาม เรื่องจอภาพนะครับ คุณภาพของสีสันมั่นใจครับว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็ยังคงมีเรื่องของไฟ dome light ปกตินะครับ สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับในรถยนต์ ตัวนี้ครับก็มี 2 AV input นะครับ สามารถเลือกช่องสัญญาณได้นะครับ
Ball so hard, motherfuckers wanna find me. First niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that don't shit.
ตัวสุดท้ายครับผม TMX R1050 SE ครับ เป็นรุ่นเล็กเช่นกันครับ เน้นเรื่องความบางนะครับ สวยงามสีแบบดูหรูหรามากๆนะครับผม ตัวนี้ก็ จะคล้ายๆรุ่นตัวก่อนนี้ครับ ก็คือเน้นเรื่องของความบาง คือ 2 รุ่นนี้นะครับ เน้นว่า ใครต้องการให้ตัวหลังคาของรถยนต์เป็นสีเทาหรือสีเบจเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยครับ ให้มัน match กับตัวรถของคุณนะครับ ก็อันนี้บางมากๆครับนะครับ สวยงาม เปิดได้อย่างสุดนะครับ ทั้งหมดของ Alpine จริงๆ แล้วจะให้รีโมทไร้สายมาให้ทั้งทุกตัวนะครับ เพื่อให้เราสามารถกดเปลี่ยนซอสหรือฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายมากๆ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ TV เพดานของ Alpine ในปี 2016 นะครับผมที่เรียกว่ามีความหลากหลายได้ความต้องการครับ เรื่องของระบบ Plasma Cluster ครับการรองรับแผ่นนะครับหรือเฉพาะแค่รับภาพอย่างเดียว แต่มั่นใจครับเครื่องเสียงของ Alpine ทั้งหมดนี้นะครับเราได้เรื่องของดีไซน์ที่สวยงามครับวัสดุคุณภาพเกรดพรีเมียมมากๆ และที่สำคัญครับระบบภาพครับที่มีความสวยงามสีสันสดใสครับผมติดตั้งและให้ความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่เพราะจะไม่บังทางด้านหลังครับนี่คือคอนเซปต์ของ Alpine Style สำหรับรถยนต์ของคุณนะครับผมสัปดาห์นี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับและสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ดูสาระดีๆจากคุณบ๊อบไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้มาฟังสาระจากพี่แบงค์บ้าง เพราะว่าสาระ
พี่แบงค์บ้าง
พี่แบงค์ มีความเป็นรัวแล้วค่ะ
พี่แบงค์ว่ายังไง
พี่แบงค์ว่าไงคะ
พูดเลย
พี่แบงค์จะบอกว่า
ไม่มีใครแย่ง
ไม่มีใครแย่งพูด
บอกว่าอะไร
เอาเลยพี่แบงค์
บอกว่าอะไร
เร็ว
พี่แบงค์จะมาเชิญชวน ถ้าใครในเนื่องในโอกาสเรากำลังจะจัด Meeting FC หรือ Meeting แฟนคลับของคนเครื่องเสียงรถยนต์
โอ้
ใช่แล้วเป็นการรวมตัวเราแม่นางทั้งหลายแล้วก็รายการแล้วก็
ใช่ หนังสือ
นิตยสาร
รายการสองรายการ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของพี่น้องเอ็กซ์เซอร์พี่น้อง Talk of the Sound พี่น้องเอ็กซ์
พี่น้องมาทำอย่างนี้เลยนะพี่น้อง
พี่น้อง Talk of the Sound อาจารย์อนันต์จาก Talk of the Sound แล้วก็ที่สำคัญพวกเราทั้ง
อาจารย์ นันเอส
3 คน
ใช่ปิกาจู
วันนั้นจะได้เจอกันแน่นอน
ได้จับปิกาจู
และที่สำคัญค่ะ เราจะมาเติมไฟกับทอล์กโชว์พิเศษจากอาจารย์จตุพลด้วย
โอ้
ถูกต้องใน
วันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ได้เจอกันแน่นอน
ถูกต้องกำหนดการมาแล้วนะคะ4พฤศจิกายนยังไงติดตามข่าวสารรายละเอียดการอัปเดตของ
ใช่แล้ว
กิจกรรมนี้ได้ทางแฟน
ใช่
แฟนเพจเฟซบุ๊ก
เพจนะคะ
Sound Mobile แฟนเพจ Exercise แฟนเพจ Talk of the Sound ในนั้นจะมีกติกาค่ะว่าทำยังไงนะ
แฟนเพจ
คุณจะได้มาเจอพวกเรา
แล้วก็นิตยสารซาวโมบิลด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อีกช่องทางค่ะ
ไปดูในแฟนเพจได้เลย รับรองว่าเขาจะมีข้อมูลรายละเอียดไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ไม่ต้องเล่นเกมไม่ต้องอะไรเลย
ถูก
ใช้แค่เข้าไปอ่าน
คุณได้มาเจอพวกเรานะ คุณได้เจอพวกเราแน่นอน แต่ตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วจะไปจับปิกาจู
ต้อง
ใครมีลูกบอลนะ
ขายของ
ปิกาจู
เจว่าแม่งเป็นปิกาจูที่ใหญ่มาก
ขายของ ปิกาจู
มันอ้วนเหรอ อมอะไรอยู่
ไม่
หนูอมอะไรอยู่
มันปวดฟัน
อ๋อมันปวดฟัน
แล้วยังไงต่อ
มันปวดฟันไปดูไง
ไป เราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องเสียงติดรถยนต์วันนี้หนึ่งบูธใหญ่ๆหนึ่งกิจกรรมแน่นๆ
ใช่
จะมีอะไรมาโชว์กันหนูบอกเลยว่ามันจะเป็น
ทำไมวันนี้พี่แป้งเขาเล่นใหญ่
มา
พี่แป้ง
ไปดูกันเลยไป
คือคำว่า Big Motor Sale ไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนั้นคือเราไม่ต้องเล่นแบบ
เดี๋ยวเจ๊ ไม่ต้อง ไม่ต้องบิ๊กแบบนี้ก็ได้
overacting ขนาดนั้นไม่ต้อง
ไปเถอะ
เจ๊กลัวไงเจ๊กลัวว่ามันจะไป
ไป
วี
ป้าควรใช้สมองบ้างนะ
ไปแล้ว
แล้วเราก็มาบูธแรกกันก่อนเลยค่ะ เพื่อเปิดประเดิม Big Motor Sale เลย เราเปิดด้วยบูธของ
ใช่
บาซี หูพี่แป้งดู
โอ้
2,200สองคู่ ไฮ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฝัน
2,200อันเนี้ย
3,500 ฝัน3,500 ไฮ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟอนต์ตัวไหน
เซลเยอะมากเซลเยอะมาก
คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณมาบูธนี้เนี่ยคุณจะได้เจอสินค้าในเครือ ของ Hi-Fi International ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Bostwick เป็น JVC เป็นอะไรหลากหลายแบรนด์ดัง
ถูก
เยอะมากคุณผู้ชม
มาจัดโปรโมชั่น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนดีกว่าว่าคอนเซปต์ของบูธนี้เขาจัดอะไรมาคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมกันบ้าง
ผู้ชมใช่
ไปดูกันเลย
ไปดูเลย
มีรถสวยๆให้เราดูด้วย คุณผู้ชมค่ะเมื่อเรามาถึงบูธนี้เราจะมาไม่เจอคนนี้ได้ยังไงสวัสดี
ใช่
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อมรของเรานี่เองจะเป็นแนวแบบว่า
ครับ
special เทคนิคของเครื่องเสียงของ Bostwick ของ JVC ในเครือของ
ครับ
Hi-Fi Inter ทั้งหมด
ครับ
มาหาพี่เขารู้ทั้งไฮไฟ
มาหาพี่เขา ใช่
<laughs>
อยากรู้อะไรในไฮไฟบอก
รู้ยันน็อตรู้ยันชิปไฟฟ้าอ๋อรอ
เออไม่ขนาดนั้น
แล้วที่เรามาเรา
<laughs> ลึกไปนิด
ลึกไปหน่อย
พี่เขาไม่ใช่ sound engineer ขนาดนั้นแบบว่าขนาดแบบว่า
จ้า ฉันว่ารู้เยอะกว่าสาวจริงๆก็กึ่งๆอย่างนั้นเลยอะเขาเป็นคนแบบพัฒนา
จริงเหรอ อ๋อจริงเหรอ
ครับ
ใช่ เป็นคนพัฒนาผลิตภัณฑ์น่ะ
งั้นที่เรามาตรงนี้ก็แปลว่าเราอยากรู้
อยากรู้เยอะขนาดนั้นเนี่ยหนูอยากรู้ว่าน็อตตัวนี้ของ V80 นะมันเกิดจากอะไร
วิธีการทำ
ยากไปไหม
ยากไปนิด
ยากไป
เดี๋ยวตอบได้จริงๆนะเดี๋ยวนะ
ยากไปนิดนึง
เอางี้ดีกว่าค่ะพี่อมรค่ะหนูเลิกรับน้องพี่อมรแล้วเพราะพี่อมรค่อนข้างเขิน
ครับ
ใช่
งานในวันนี้เนี่ย มีอะไรให้คุณผู้ชมได้รู้ได้สัมผัสกันบ้างใน
ครับ
ภายในบูธ
บูธ
ก็จริงๆ งานนี้เนี่ย <coughs> ทางบริษัท Hi-Fi International ก็มาออกพื้นที่ 2 บูธ
ใช่กว้างมากครึ่งหนึ่ง
ใหญ่มากฮะก็เลยขนผลิตภัณฑ์เกือบทุกแบรนด์ ขอใช้คำว่าทุกแบรนด์แล้วกันของบริษัทเพียงแต่ว่าก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ
อ๋อ แบรนด์ที่ในบริษัทไฮไฟแบรนด์เยอะมากเลยนะพี่
มีเป็น 10 ครับก็หลักๆก็ตอนนี้ก็คือเป็น Bostwick เป็น JVC นะฮะหลักๆ 2 ตัวหลักเลย
อ่าฮะ
แล้วก็แบรนด์อื่น
ค่ะ
Distinct c o l e นะฮะ Soundstream
พี่ไล่ไม่หมด <laughs> พี่ไล่ไม่หมด
เอาให้ครบ
เยอะมาก
10
เดี๋ยวเขาน้อยใจนะ
เอาให้เกิน
เยอะมากเยอะมาก
Techwood ไม่ Fokker นะ Carstart ก็เยอะจริงๆ
แต่ว่าเยอะ
ก็ขึ้นชื่อว่าใช่เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอยู่ในท้องตลาด
ครับ
อืม
ก็บริษัทไฮไฟอินเตอร์ก็เป็นผู้นำเข้าแล้วก็เป็นผู้แบบว่าจัดจำหน่ายด้วยใช่แล้ว
ครับ จัดจำหน่ายทั่วประเทศครับ
แล้วภายในบูธจัดแบ่งสรรปันส่วนอะไรไว้ส่วนไหนบ้างคะ
มีอะไรบ้างอ่ะโอ้หนูเห็นบูธเยอะมากเลย
ตอนแรกก็อยากจะแบ่งโซนเพียงแต่ว่าตอนนี้คือด้วยความที่เราเชิญร้านค้ามาร่วมกันออกบูธ ตอนนี้มี 6 ร้านค้า ถ้าเริ่มจากใกล้ๆไบเทคเนี่ยนะฮะที่แรกก็เจริญศิลป์ตรงสำโรงนี่เองเจ
อ๋อใกล้ๆใกล้ๆ
ริญศิลป์การช่างฮะหลังอิมพีเรียลสำโรง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับขยับไปอีกทางหนึ่งก็คือโรบิน radio ตรงข้ามซีคอนสแควร์ถนนศรีนครินทร์
เส้นนี้เลยนะ
ใกล้ๆ แล้วก็เข้าซอยอ่อนนุชไปเขตประเวศนะฮะก็เป็น SBC Car Audio Mock Up
บายสลาวุธเนี่ยลาดพร้าว
by สลาวุธ ที่ลาดพร้าวซอย 16 มีสามชัย Audio อยู่ตลาดแฮปปี้แลนด์ร้านสุดท้ายก็เป็น PMS อยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนนทบุรี
อันนี้เขาทำรถตู้หรือว่ายังไงอะ
นะครับ ก็เน้นกลุ่มตลาดรถตู้ตกแต่งรถตู้นะฮะก็เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปชม
โอ้โหแล้วทั้ง6ร้านนี้มีโปรโมชั่นอะไรแบบ
นะครับ
เขาเป็น big grand sale ไงพี่คือเขาเป็น
คือ
big motor sale อะ
ในงานนี้ทาง Hi-Fi Inter เราก็จัดโปรโมชั่นมาเป็นชุดเยอะมากนะฮะมีในโบรชัวร์ในงาน
สตาร์ทตั้งแต่เท่าไหร่
โอ้โหสตาร์ทตั้งแต่ 4-5 พันขึ้นไปจนถึง 2-3 หมื่น
หนูเห็นหลักพันเต็มไปหมดเลยอะ
คือชุดราคาไม่แพง
ใช่ของโปร
ข้างหน้
หลักพันเยอะ
โมชั่น
า
มากคือตอนนี้ถูกทุกชุดแล้วก็ที่สำคัญคือในงานเนี่ยสามารถรูดบัตรเครดิตได้ผ่อน
น่ะ
0% 3 ถึง 10 เดือนได้แล้วแต่ชุดนะฮะแล้วแต่แพ็กเกจ แล้วก็ในราคานี้เนี่ยรวมติดตั้งด้วย
โอ้
อ๋อ
คือจัดเต็มจริงๆ
โห แล้ว
มากอ่ะ
ติดแบบจาก6ล้านชั้นนำ6 ล้านที่ได้รับมาตรฐานแน่นอน
ใช่ เลือกได้ร้านที่สะดวกใกล้บ้าน
อ๋อ
คือแบบว่าแน่นจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคุณชอบแบรนด์แบบอะไรก็ตามจะเจอในนี้อยากเล่นจอ
เออ
JVC มีทุกรุ่นอยากเล่นจอ
อืม
Bostwick มีทุกรุ่นลำโพงมีทุกอันให้ฟัง
ครับ
มาเลือกได้เลยที่บูธนี้
ครับ
แต่ที่หนูอยากดูมากตอนเนี้ย
ครับ
หนูอยากดูรถตู้คัน้เนี้ย
รถตู
อืม
นานๆเราจะได้สัมผัสรถตู้สักทีว่า
ใช
ครับ
เว่ลาระบบเสียงในรถตู้เนี่ยเขาจะต้องใส่อะไรไปบ้างเพื่อให้ผู้โดยสารมีความสุขตลอดการเดินทาง
โอ้ ครับ
ไอ้ยะ
ไปเดี๋ยวเราให้พี่อมรพาไปดูกันดีกว่าค่ะ
ได้เดี๋ยวไปชมกัน นะครับ
ไปเลย
Don't bother, bitch, don't bother.
ถ้าคุณคือร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ต้องมางานนี้ S Club Seminar Meeting รวมพลคนเครื่องเสียงรถยนต์ครั้งที่1ติดตามการเข้าร่วมได้จากแฟนเพจของนิตยสาร Sound Mobile รายการ Xsursound รายการ Talk of the Sound แล้วพบกันวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้
As I told her, bitch, I'm three high, bitch, I'm high as I told her. She the one that white coca.